สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์กำลังนะครับ อ้างอิงจากเอกสาร Control Part ทู ของวิชา Power Electronics ที่ MIT เราจะมาเจาะลึก สอง เทคนิคหลักๆ เลยก็คือ State Space Averaging กับ Linearization ซึ่งสำคัญมากในการวิเคราะห์ออกแบบระบบควบคุม อย่างพวกวงจร Boost Converter นี่ใช่เลย
ใช่ค่ะ คือวงจรอิเล็กทรอนิกส์กำลังเนี่ย มันมีการทำงานแบบ switching เปิดเปิดปิดปิดเร็วมาก พฤติกรรมมันก็จะซับซ้อน แล้วก็เอ่อไม่เป็นเชิงเส้นโดยธรรมชาติเลยค่ะ เทคนิคพวกนี้ก็เข้ามาช่วยให้เราสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่มันเอ่อง่ายขึ้น พอที่เราจะเอาไปใช้ออกแบบระบบควบคุมได้จริงค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่อันแรกเลย State Space Averaging หรือการหาค่าเฉลี่ยในปริภูมิสถานะ มันคืออะไร ทำงานยังไงครับ แล้วมันช่วยเรื่องความซับซ้อนได้ยังไงบ้าง
ค่ะ หลักการก็คือแทนที่เราจะมองเออการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากๆทุกครั้งที่สวิตช์มันทำงานเนี่ย ซึ่งสมการมันจะซับซ้อนมาก เราจะหาค่าเฉลี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยของสมการที่อธิบายพฤติกรรมของระบบ หรือที่เราเรียกว่าสมการสถานะ state equations ก็คือสมการที่บอกว่าตัวแปรสำคัญสำคัญอย่างกระแสใน L แรงดันใน C มันเปลี่ยนตามเวลายังไง เราจะเฉลี่ยมันตลอดเอ่อหนึ่งคาบการ switching เลยค่ะ เพื่อให้ได้แบบจำลองที่มันสะท้อนพฤติกรรมโดยรวม หรือแบบว่าภาพใหญ่ของระบบนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากวิธีนี้จริง ๆ มันก็เหมือนกับการหาค่าเฉลี่ยจากตัววงจรโดยตรงหรือ circuit averaging นะคะ ที่อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแค่มองคนละมุมเฉยๆ อันนึงมองจากสมการ อีกอันมองจากตัววงจร อย่างในเอกสารก็จะเห็นว่าเอ่อสมการค่าเฉลี่ยของ boost converter ที่ได้ออกมาเนี่ย มันเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ว่าจะใช้ state space averaging หรือ circuit averaging ค่ะ
อ๋อ ครับ การหาค่าเฉลี่ยก็ช่วยให้เห็นภาพรวมของวงจรที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นนะครับ แต่เอ่อดูเหมือนว่านี่ยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้าย เพราะเห็นพูดถึง linearization ด้วยทำไมล่ะครับ แบบจำลองค่าเฉลี่ยมันยังไม่พอเหรอ มีข้อจำกัดอะไรอยู่ครับ
ค่ะคำถามดีเลยค่ะ คือถึงแม้แบบจำลองค่าเฉลี่ยมันจะง่ายขึ้นก็จริง แต่ปัญหาก็คือมันยังเป็นระบบที่เอ่อไม่เป็นเชิงเส้น non-linear อยู่ดี ความสัมพันธ์ระหว่าง Input กับ Output มันยังไม่ใช่สัดส่วนตรงไปตรงมา ในขณะที่ทฤษฎีหรือว่าเครื่องมือออกแบบระบบควบคุมส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเยอะๆเนี่ย มันพัฒนามาสำหรับระบบเชิงเส้น linear systems นะคะ
อ๋อ เข้าใจละ
ใช่ค่ะ ดังนั้น linearization หรือการทำให้เป็นเชิงเส้นเนี่ย ก็เลยเป็นขั้นตอนถัดมา เราจะประมาณแบบจำลองที่ไม่เป็นเชิงเส้นเนี่ยให้กลายเป็นแบบจำลองเชิงเส้น ที่มันแสดงพฤติกรรมรอบๆ จุดทำงานที่เราสนใจ operating point ได้ค่อนข้างแม่นยำ แนวคิดก็คือเรามองว่าสัญญาณต่างๆ เนี่ยมันมีค่าคงที่ในสภาวะคงตัว x บวกกับเอ่อการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ x หลงรอบๆ ค่านั้น แล้วเราก็สร้างแบบจำลองเชิงเส้นขึ้นมาใหม่ เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างไอการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ของ input เช่น d หลง กับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ของ output อย่าง วี ศูนย์ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือถึงจะเฉลี่ยแล้วแบบจำลองก็ยังมีความสัมพันธ์แบบไม่ใช่เส้นตรงอยู่ดี เลยต้องปรับให้เป็นเชิงเส้นก่อน จะได้เอาไปใช้กับเครื่องมือออกแบบ control ที่เราคุ้นๆกัน ทีนี้พอเราเอาเทคนิคนี้ไปใช้กับ Boost Converter จริง ๆ อย่างในตัวอย่างมันบอกอะไรเราบ้างครับ มีอะไรน่าสนใจหรือท้าทายซ่อนอยู่ไหม
มีเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากเมื่อทำ linearization กับ boost converter ก็คือเราจะได้แบบจำลองเชิงเส้นออกมาในรูปของฟังก์ชันถ่ายโอน transfer function ซึ่งพอวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย มันเผยลักษณะสำคัญออกมาคือ หนึ่ง. ระบบมันเป็นอันดับ สอง second order สอง. คือมันมี poles อยู่ในฝั่งซ้ายของระนาบจำนวนเชิงซ้อน หรือ L H P poles อันนี้หมายความว่าระบบโดยพื้นฐานแล้วมันเสถียรนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ underdamp คือมีการแกว่งนิดหน่อยก่อนจะนิ่ง
ครับ
แต่จุดสำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็เป็นความท้าทายหลักของ Boost Converter ด้วยก็คือ มันดันมีสิ่งที่เรียกว่า right half plane zero หรือ R H P zero นะคะ คือมี zero อยู่ในฝั่งขวาของระนาบจำนวนเชิงซ้อนโผล่ขึ้นมาในฟังก์ชันถ่ายโอนด้วย
R H P ศูนย์เอ่อฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ มันส่งผลเสียยังไงกับการควบคุมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ดีเลยเจ้า R H P ศูนย์ เนี่ยแหละค่ะ ตัวปัญหาเลย มันทำให้การออกแบบระบบควบคุมยากขึ้นมาก เพราะมันสามารถทำให้ระบบตอบสนองแบบว่าสวนทางกับที่เราคาดหวังได้ในตอนแรก เช่น สมมุติเราอยากเพิ่มแรงดัน เราก็เพิ่ม duty cycle ใช่ไหมคะ แต่แรงดันมันกลับตกลงไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นมา มันเหมือนตอบสนองกลับทิศไปชั่วขณะนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือตำแหน่งของทั้ง pole แล้วก็ R H P ศูนย์ เนี่ย มันไม่ได้คงที่นะคะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามจุดทำงานของวงจรเลยค่ะ เช่นแรงดัน Input เปลี่ยน หรือว่าโหลดเปลี่ยนค่าพวกนี้ก็เปลี่ยนตามไปด้วย
ในเอกสารก็มีตัวอย่างคำนวณให้ดูด้วยนี่ครับ อย่าง R H P ศูนย์ ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าเรเดียนต่อวินาที แล้วก็มี pole เชิงซ้อนคู่อยู่ที่ประมาณลบสี่พัน บวกลบ J หมื่นหกพัน กว่ากว่าๆซึ่งค่าพวกนี้ก็บอกเรื่องเออความเร็วในการตอบสนอง การแกว่งของระบบ แต่ก็อย่างที่บอกคือมันเปลี่ยนได้ถ้าสภาวะเปลี่ยนไป
ถูกต้องเลยค่ะ การคำนวณค่าพวกนี้ออกมา มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็ตระหนักถึงความท้าทายในการออกแบบตัวควบคุมให้มันดีๆ ค่ะ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าสรุปแล้วความสำคัญของ State Space Averaging กับ Linearization ในภาพรวมมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ สรุปได้ว่าทั้งสองเทคนิคนี้เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่เอ่อจำเป็นมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการทำความเข้าใจพฤติกรรมเชิงไดนามิกของพวกวงจร power converters ที่มีการ switching มันช่วยให้เราแปลงปัญหาที่ซับซ้อนแล้วก็ไม่เป็นเชิงเส้นเนี่ย ให้กลายเป็นแบบจำลองเชิงเส้น ที่เราสามารถเอาทฤษฎีควบคุมต่างๆ มาประยุกต์ใช้ เพื่อออกแบบตัวควบคุมหรือ controller ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เสถียรได้ ถึงแม้จะต้องรับมือกับความท้าทายเฉพาะตัวของวงจรนั้นๆ อย่าง อาร์ เอช พี ศูนย์ ใน Boost Converter ก็ตามค่ะ
ครับ ก็เป็นการเดินทางที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับ จากวงจรจริง ๆ ที่ดูวุ่นวายสวิตช์ไปมา มาสู่แบบจำลองค่าเฉลี่ย แล้วก็ปรับให้เป็นเชิงเส้น เพื่อจะเอาไปวิเคราะห์ออกแบบระบบควบคุมต่อได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายเป็นเอ่อประเด็นให้ไปคิดต่อกันนะคะ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าคุณสมบัติสำคัญของระบบ อย่างตำแหน่ง pole โดยเฉพาะ อาร์ เอช พี ศูนย์ เนี่ย มันเปลี่ยนไปตามจุดทำงาน แล้วคำถามคือการออกแบบตัวควบคุมที่มันยังคงทำงานได้ดี หรือที่เรียกว่า robust ไม่ว่าวงจรจะทำงานที่จุดไหนก็ตามเนี่ย เราควรจะต้องคำนึงถึงความเปลี่ยนแปลงพวกนี้ยังไงบ้าง นี่เป็นคำถามสำคัญมากๆ ในการออกแบบระบบควบคุมในโลกแห่งความเป็นจริงเลยค่ะ